แสดงจากดวงใจเทวพรหมนะคะ ทั้งดุจอัปสรและพรชีวันที่จะรับไม้ต่อช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที V Precision
อาหารสุนัขเฮอร์คิวลิสสูตรใหม่ ตัวเล็กกินง่าย ตัวใหญ่กินเกลี้ยง เพราะทำจากวัตถุดิบคุณภาพดี เสริมด้วยพรีไบโอติกและโพสไบโอติก อาหารสุนัขเฮอร์คิวลิสสูตรใหม่ ประโยชน์ครบครัน อร่อยมั่นใจได้จริง
วันนี้จะกินให้ฉ่ำเลย
กินนี่ดิฉ่ำใหม่จากเทสโต้เวฟกลิ่นบาร์บีคิวซอส hot chili มันฉ่ำซอส กับแผ่นเวฟบาร์บีคิวเข้มราดซอส hot chili เต็มเต็ม
ซอสฉ่ำบนมัน
อร่อย มันฉ่ำจัดเทสโต้ชัดๆ
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อร่อยคุ้ม สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
อยากยิ้มออร่าใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่ ใหม่ Colgate Optic White Purple
โลตัสมหกรรมล้าน coin ช็อปปั๊บรับ coin เพิ่ม รับ coin เพิ่มได้อีกทุกวัน และแลกหนึ่ง coin ลุ้นรับหนึ่งล้าน coin ทุกวัน ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ใหม่ไบต์จอยเวอร์ทุกคำ แป้งกรอบ ชีสล้น ไส้ทะลัก เริ่มเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ หรืออิ่มคุ้มกับ Bite Box สั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานี สิบเอ็ด สิบสอง
พ่อขา หนูจะไปถ่ายโฆษณาตามที่คุณพ่อบอก
ถ้าฉันกดดันจริงๆเนี่ยจับแต่งไปตั้งนานแล้ว
ถ้าใจคนมันไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่
โอ้ยนั่นไหนอาจารย์บอกฉันว่าไม่ return ไง
พี่อะอยากทำอย่างนี้มานานแล้ว แต่ว่าต่อหน้าคนอื่นอะกลัวน้องเอิญอาย
กลัวเอิญอาย หรือว่าไม่กล้ากันแน่คะ
หลังจากที่ฉันช่วยแม่เธอเนี่ยเธอก็ตอบแทนฉันด้วยการแว้งกัดไม่รักษาคำพูดอย่างเงี้ย
เอิญรักพี่หมอค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เอิญจะมาเอาความรักของเอิญคืนค่ะ
ใจซ่อนรัก ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ที่แว่นท็อปเจริญ ไม่ว่าเหตุผลที่คุณใส่แว่นคืออะไร
เพื่อเป็นตัวเอง เพื่อรับประสบการณ์ใหม่ๆ
เราพร้อมดูแลอย่างเต็มที่ ด้วยทีมผู้เชี่ยวชาญกว่า สองพัน สาขามากที่สุดในไทย ที่แว่นท็อปเจริญ
เพราะเขารักเราที่สุด วันนี้จึงต้องใส่ใจเขาให้ดี เสริมเขาด้วยแอนลีน Total เท็น เพื่อคนที่รักที่สุด มอบแอนลีน Total เท็น
วังวนของคนเป็นสิว
นี่เลย วี ซี วิซี สู้สิวใน สอง step
พรีเซรั่มช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวเกิดซ้ำ whitening cream ช่วยลดเลือนรอยสิวและจุดด่างดำ
ผิวแลดูกระจ่างใส หกสิบเก้า บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ชีวิตเกมพลิกได้ทุกเมื่อ ประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care เบิ้ลวงเงินให้สองเท่าเมื่อเจอโรคร้าย เพื่อให้คุณพร้อม ทุกเกมพลิก หนึ่งสามเจ็ดสาม Allianz อยุธยา
ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู ใหม่ Isuzu D-Max
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการข่าวสามสีนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับทีมนักแสดง